อ่ะเดี๋ยวเราวนด้านหลังดูนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องนั่งไปดูก่อนก็ได้ครับ แหมเสียงมันช่างนุ่มละมุนลิ้นเสียเหลือเกินนะครับ Accord นะฮะคันนี้นี่บอกเลยว่ารถแทบจะมือแรกเลยนะเพื่อนนะ แล้วก็เป็นซันรูฟฮะ นี่ครับ คันนี้เป็นตัว Japan นะเพื่อนๆ นะครับหายากนะครับ นะครับความโชคดีของเต็นท์เราเนี่ยนะเดือนนี้มาอยู่ที่เต็นท์เราสองคันเฉยเลยนะครับ อือหือสวยจริงนะครับ มาพีพีลูกค้าต้องได้ลองรถพี่ให้น้องเขาลองหน่อย แต่รถนี่มันช่างเท่ หยดย้อยยุบยิบเหลือเกิน สวยจริงๆเพื่อนๆ Accord ปีสิบสองเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นตัว ซันรูฟนะครับไม่ได้ change ด้วยนะครับแล้วตัวญี่ปุ่น สองแสนกว่าบาทนะเพื่อนๆเอ๋ย หาแทบไม่ได้ฮะสเปคนี้สีขาวด้วยเพื่อนๆ สวยจริงๆเดี๋ยวมาดูว่าชอบหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ อย่างนุ่มอ่ะเพื่อนๆ มันช่าง งดงามดีว่ะฮะ Honda ที่ออกมากี่รุ่นกี่รุ่นนี่ก็ช่าง สวยงามเสียเหลือเกิน กลับมาเรียบร้อยนะครับทรงนี่ สวยจริงๆนะฮะ ทะเบียนสวยด้วยเพื่อนๆ นะครับ เอฟ ซี ขับรถคันนี้นะจ๊ะ เรียบร้อยรถนิ่มไหม โอ้โห
เดี๋ยวแถมหมอนข้างให้สองใบ
ยิ่งกว่าปุยนุ่นลองมาเป็นไงเอ้ยลืมบอกไปกุญแจสองดอกเลยนะ
ครับ
นี่กุญแจสองชุดด้วยนะครับแล้วก็เล่มทะเบียนอยู่ในออฟฟิศนะครับเดี๋ยวไปเช็คดูได้
ครับ
เดี๋ยวมาเช็คเลขเครื่องเลขตัวถังอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สวยจริงๆขับดีอ่ะเนาะ
ขับดีเลย
อืมนิ่มเลย สวยจริงๆนะฮะ มาทำสัญญากันอ่ะเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปสักนิดนึงเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงก่อนน้องนิวแถมอะไรบ้างนะเดี๋ยวลง YouTube ให้น้องหน่อยขนน้ำยาเราแล้วฮะ
อันนี้อันนี้ลง YouTube ป่ะพี่ เดี๋ยวผมเข้าไปดู
ได้ครับน้องลง YouTube อยู่แล้วครับแหม เอฟ ซี เรานี่เราแถมทั้งหมดกี่ตัวน้องนิว
ห้าตัวครับพี่ห้าคนเดียวครับเรา
เรานี่แผนกแถมอย่างเดียวเลยนะสุดยอดเลยเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงซื้อรถที่นี่เป็นไงบริการดีไหมครับ
ครับ ดีมากครับพี่เป็นกันเอง
ได้อยู่นะ
ใช่
ถูกใจ
สุดพอทุกคน
บอกพูดเขาทุกคน <laughs> ขอบคุณมากนี่พี่เจ๋งนะพี่ชายเป็นธุระมาดูรถนะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะมาส่งรถกันดีกว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนึงฮะน้องนิวขอป้ายหน่อยครับ ได้น้ำยาผมไปนะรับรองพี่เจ๋งเงาแวบ แมลงนี่เกาะไม่ได้เลยนะแมลงวันนี่ลื่นหัวแตกหัวแตน อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วรถสวยถูกใจเนอะ
ครับ
โอ้นี่ตัว Japan หายากด้วยนะครับโชคดีมากเนอะไอ้ตัวนี้พอดีโหลุมแย่งกันเลย อ่ะโอเคที่กลับที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวไปนครปฐม
เอาเข้าผสมเลยนะอ่ะโอเคไม่รบกวนโชคดีนะครับบ๊ายบาย
ครับขอบคุณมากครับพี่
ใช้รถมีความสุขเดินทางปลอดภัยเฮงรวยพี่เจขอบคุณมากสวัสดีพี่เดี๋ยวมีโอกาสไปเที่ยวเพชรบุรี
ได้ครับ
สีโหยินดียินดีต้อนรับ
ได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม ฮุนไดก็ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมอ๋อนี่คลุมผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่ผ้าถุงถุง
ครับ ถุงอะไรนะฮะ
ถุงถุงสำหรับ
อุ้ยถ้าถุงถ้าถุงใหญ่กันเลย
ถุง
น้องยังเรียกถุงเลยเหรอฮะ
ถุงสำหรับครอบ รถยนต์ครับพี่โดยเฉพาะ
จริงๆเราใช้คำว่าพลาสติกสวัสดีครับสวัสดีครับมัวแต่เล่นมุก <laughs> พลาสติกคลุมรถ
ใช่ครับพี่
ขนาดใหญ่แล้วกัน
คิดไม่ออกไงมันเย็นแล้วไง
เข้าใจเข้าใจอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปอีกเนี่ยแล้วบอกว่าจะเลิกไว
หลายอย่าง โอ้โหนิดหน่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวสิ้นปีนี้เอาไปเลยสองโล
ครับหมู ไปกินเนื้อแล้วช่วงนี้แอนแท็กมาแรงนะ
กินกินให้
รถสวยจริงๆน้องนิวดูดิฮะ Accord นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ ออโต้ตัว Japan sunroof นะฮะล้อแม็ก บี บี เอส แอร์แบ็กแปดไทย สวยมากๆนะครับ จบสดกันไปเรียบร้อย สวยแบบ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นน้องนิว นะพี่เจ๋งครับขับเบนซ์นะครับมาดูรถให้น้องนะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆเพื่อนๆ โห แถมน้ำยาให้อีกชุดหนึ่ง รถแหลกแจกแถมกันเลยทีเดียวเฉียวคันนี้มีอะไรบ้างนะน้องนิว
ก็โอนต่อภาษีพรบ
มีโอนฟรีต่อภาษีพรบ
ประกันภัยด้วย
ประกันภัยสองบวกด้วยนะครับเช็คฟรียี่สิบสี่รายการนะครับแต่คันที่บอกเลยว่าสวยมากๆน้องนิวทีนี้ลงขายไม่ถึงอาทิตย์มั้งเนี่ย เรียบร้อยน้องนิวเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวทางพีพีนะครับเดี๋ยวจะขอไฟเขียวไฟแดง มาปักไปที่
ไม่ไม่ใช่ครับพี่
หน้าเต็นท์เราเลย
เดี๋ยวทำทางด่วน
ขึ้นแบงค์บนเลย
ใช่แล้วก็ไปลงตรงนู้น
<laughs> เรานี่นอนน้อยไปแล้วเนี่ยฮะยังไงเดี๋ยว
นิดนึงครับพี่
อ่ะไปจริงแล้วฮะโอเคเรียบร้อยนะครับใช้รถอย่างมีความสุขนะฮะนกนิวรู้ไหมคันนี้เนี่ยออกห้างนี่เป็นล้านเลยนะ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
<laughs> เสียงดังทำไมตกใจเนี่ยนะครับ
ดูคลิปดูคลิปบ่อยพี่
อ๋อ ถ้า เอฟ ซี เนี่ยอยากซื้อรถที่นี่นะครับแล้วก็อยากมาเป็น เอฟ ซี ของเราเนี่ยนะครับ
ครับพี่
มาต้องทำไงบ้างน้องนิว
ก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่แล้วก็กดติดตามเราไว้นะพี่แค่นี้ก็เป็น เอฟ ซี เราได้แล้วครับ
ของแถมมากมาย
ครับพี่
ล้นหลามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเอ่อทุกๆคนอาจจะได้ของไม่เท่ากันนะครับอย่างคนนี้ได้อันนั้นได้คนนี้ได้อันนี้แต่บอกเลยว่าได้คุ้มค่าคุ้มราคาทุกอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะที่ช่องพีพีและคารุ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับ
Channel
ใช่ครับผม
ในช่อง YouTube เรานั่นเองนะครับแล้วก็อีกหลายๆแพลตฟอร์มก็ชื่อเดียวกันเลย
ใช่ครับ
นะครับฝากกดติดตามมาด้วยเป็นกำลังใจพวกเรา
ครับผม
นะครับจะได้นำรถสวยดีๆถูกมาฝากกัน
ใช่
วันนี้ก็หมูกระทะ